กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ จิโอโกเมสครับพร้อมด้วยทีมนักสำรวจ โคเซ่รูบัลคาบา นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟิสิกส์นานาชาติได้ระบุว่าเนื่องจากปลายสุดของอุโมงค์เนี่ยพบโครงกระดูกที่อาจจะเป็นของกษัตริย์แห่งเมือง เตโอติอัวกัน ซึ่งหน้ากากอาจจะมีต้นแบบมาจากใบหน้าของพระองค์ก็เป็นได้เพราะเป็นหน้ากากเพียงชิ้นเดียวที่ถูกพบในบริเวณดังกล่าวนั่นเอง นอกจากหน้ากากแล้วนะฮะยังมีวัตถุโบราณต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นมีดสั้น เปลือกหอยแกะสลักเครื่องปั้นดินเผาและก็เครื่องประดับต่างๆทั้งหมดนะฮะ ถูกเก็บกู้แล้วก็นำขึ้นมาบูรณะปัจจุบันครับถูกจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์มานุษยวิทยาแห่งชาติเม็กซิโก สำหรับพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ครับเป็นที่รู้จักกันในฐานะพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกสูง60เมตร ฐานแต่ละด้านเนี่ยกว้าง200เมตรถูกสร้างขึ้นเมื่อ 2,000 ปีก่อนโดยชื่อของพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ตั้งขึ้นโดยชาว แอซเท็ก นะที่มาพบเข้าเมื่อ700ปีก่อน พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ